เสน่ห์ร้ายลมรักตอนที่ยี่สิบ อเล็กหอบงานมาทำที่บ้านอีกแล้วทำให้พีพีเอง ก็จะบอกความจริง ว่าเขาเคยเจอกับอเล็กในตอนนั้นเขาเป็นตัวแทนของมะเดี่ยวแต่ไม่ทันได้บอก รัตนาเธอก็มาที่บ้านอ้างว่าจะมาช่วยงานของอเล็ก เธอดูแปลกไปทั้งการแต่งตัวการพูดจา ทำทีสนิทสนมกับอเล็ก แต่ดูเหมือนว่าอเล็กจะไม่รู้ตัวเลย คงคิดถึงแต่เรื่องงานอย่างเดียวมันทำให้พีพีออกอาการหึง อ้าวน้องพีพีออกมาข้างนอกทำไมล่ะครับ ก็ก็คุณรัตนากับ เจ้านายเขาทำงานกันนี่ฉันจะช่วยอะไรเขาได้เราไม่ได้เก่งขนาดนั้น แหมก็เป็นกำลังใจไง พี่โอเล็ตก็พูดเกินไป น้องพีพีงอนเจ้านายหรือเปล่า ที่หอบงานมาทำที่บ้านน่ะ จะไปโกรธเขาได้ยังไงเรา น้องก็เป็นลูกน้องเขาเหมือนกันนี่ ก็ไม่ได้เป็นลูกน้องแล้วนี่เป็นแฟนเจ้านายแล้วไม่ใช่เหรอครับ พี่คิวรู้ได้ไง ก็เจ้านายเขาบอกพวกเราหมดแล้วว่าตอนนี้ น้องพีพีไม่ใช่แค่เลขาส่วนตัว เป็นแฟนของเจ้านายด้วย ฮะนี่รู้กันหมดเลยเหรอ ครับ รู้ยิ่งกว่านั้นอีกก็น้องพีพีอ่ะขอคุณอเล็กเป็นแฟนด้วย อะไรเนี่ย พูดอย่างนี้ได้ไงอ่ะอย่างนี้พีพีก็เสียหน้าแย่นะสิ ใครบอกว่าเสียหน้าครับไม่เสียหน้าหรอก แถมยังได้แฟนอีกต่างหาก เรื่องนี้คุณไบอันก็รู้นะครับฮะ ไบอันก็รู้เหรอ ใช่สิ มีหน้าล่ะหมอนั่นเลยเงียบไปเลยอ่ะ ก็รู้นะครับก็คงไม่อยากมาขัดจังหวะ ความรักของพี่ชายมั้ง ถ้าอย่างนั้นไปช่วยกันทำอาหารดีไหมคะ โอเลตว่าวันนี้ มีเมนูเด็ดๆก็ดีเหมือนกันครับ อยู่ว่างๆก็อดคิดฟุ้งซ่านไม่ได้อ่ะ พูดแล้วก็เหลือบมองไปที่ห้องทำงานของอเล็ก แต่ดูเหมือนว่าคิวจะรู้ทัน เขาจึงเดินเข้าไปในห้องพร้อมกับเวฟ อย่างน้อยๆก็ให้พี่ๆสบายใจ ว่ารัตนากับอเล็กไม่ได้อยู่กันเพียงลำพังเพียงสองคน พออาหารเย็นเสร็จอเล็กเองก็ขึ้นไปอาบน้ำบนห้อง รัตนาร่วมทานอาหารในครั้งนี้ด้วยแล้วมันก็จริงอย่างที่อเล็กเคยคิดไว้เมื่อมีรัตนาซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นคนนอกถึงแม้จะทำงานอยู่กับเขามานานแล้ว แต่เขายังคงรู้สึกอึดอัดอยู่ดีบอกไม่ถูกเลยจริงๆ อาหารไม่อร่อยเหรออเล็ก ก็อร่อย แต่พอดีฉันไม่ค่อยหิวน่ะ เหรอ คุณรัตนาล่ะครับอาหารอร่อยไหม อร่อยค่ะน้องพีพีทำอาหารอร่อย เธอพูดแต่สายตาเหลือบมองไปที่อเล็กเอาดินี่ตอบใครกันแน่เนี่ย พีพีเป็นคนถามนะไม่ใช่อเล็ก มันรู้สึกหงุดหงิดจากนั้นอเล็กก็ยังใจดีให้คิวไปส่งรัตนาถึงที่บ้าน ยังไงเธอก็เป็นผู้หญิง อะไรเนี่ยมาทำหน้าบึ้งใส่ ทำไม ถึงฉันกับคุณรัตนาเหรอ ใครบอกนาย ฉันจะหึงทำไม นั่นสิ หึงทำไมกันนะ ไม่ต้องมาล้อเลียนเลย ฉันจะไปนอนแล้ว เดี๋ยวก่อน อะไร ถ้าฉันจะให้อยู่แต่ที่บ้าน ไม่ต้องไปที่บริษัทแล้วล่ะ จะมีปัญหาอะไรไหม จะมีปัญหาอะไรได้เล่า ก็ตามสบายเลย อยากทำอะไรก็ทำ นั่นแน่แสดงว่าหึงฉันกับคุณรัตนาจริงๆด้วย พีพี ฉันกับคุณรัตนาไม่มีอะไรกันหรอกนะ นายไม่มีแต่เธออาจจะมีก็ได้ แน่แน่ที่สุดก็ยอมรับสักทีว่าหึง เปล่า ฉันสัญญาว่าฉันน่ะจะไม่มีคนอื่นแน่นอน ไม่มีคนอื่น แต่ความใกล้ชิดมันก็อาจจะ ใกล้ชิดอะไรกัน ฉันทำงานกับคุณรัตนามาตั้งนานแล้ว ถ้าฉันจะชอบเธอ ฉันก็คงชอบไปนานแล้ว ก็ไม่เห็นหรือไงว่าเธอมีอะไรหลายๆอย่างเปลี่ยนไป นั่นเป็นเรื่องของเธอ แต่ฉันเนี่ย ก็ชอบพีพีคนเดียว หรือว่าอยากจะให้ฉันเปลี่ยนใจกันล่ะ พูดอย่างนี้มาได้ยังไงเนี่ย ทำไม โกรธเหรอ ไม่ได้โกรธ แต่ว่าอายต่างหากเล่า อยู่ดีก็มาพูดชอบเขาเนี่ย มันเรื่องธรรมดาซะด้วยซ้ำ นี่ถ้าเกิดบอกรักเนี่ย คงจะเขินจนตัวบิดเป็นเกลียวเลยละมั้ง พูดบ้าอะไรไม่รู้ ไปนอนดีกว่า พี่พี่อายเกินกว่าที่จะมองหน้าของอเล็กในตอนนี้ เดินหนีไปที่ห้อง แต่อเล็กก็เดินตามมาส่งน้องจนถึงหน้าห้อง ส่วนทางด้านหินก็มานั่ง อยู่ในห้องของนารายณ์ เขาต้องทำตามคำสั่งเจ้านาย คือติดตามเชาๆทุกฝีก้าว แต่ในตอนนี้เชาๆออกไปข้างนอก เพื่อไปซื้อของใช้บางอย่าง ทำให้เขาอยู่กับนารายณ์เพียงลำพัง นารายณ์ก็เดินไปเดินมาทำความสะอาดในห้อง ให้ช่วยไหม นี่ ไม่ต้องมาทำเสียงอย่างนั้นเลยฉันไม่ชอบ อ้าว ก็ทำเสียงหรอ ไม่ดีหรือไงครับ ให้ช่วยหรือเปล่า ฉันทำได้ทุกอย่างเลยนะ ไม่ต้องทำไม่ยุ่งเลยสิ เดี๋ยวข้าวของฉันเสียหายหมด โห ไม่ได้ซุ่มซ่ามขนาดนั้นหรอก ฉันก็ไม่ว่านายซุ่มซ่าม แต่มือนายใหญ่ ตัวนายก็ใหญ่ ถ้ามือหนักทำของฉันแตกไปจะว่ายังไง เออ งั้นนั่งดูก็ได้ เดินไปเดินมาเนี่ย มันก็รู้สึกเกรงใจอ่ะ ที่เข้ามาแล้วไม่ช่วยทำอะไรเลย ไม่ต้องเกรงใจหรอก เพราะถ้านายเกรงใจจริงๆอ่ะ นายไม่ควรเข้ามาตั้งแต่แรกแล้วปะ แหม พูดมากซะจริง มันน่านัก มันน่าอะไรฮะ เปล่า ฉันอยากจะถามนิดนึง ถามอะไร เออ คือ รถของฉันเนี่ยสวยไหม นี่มันรถนายเหรอ นายมีรถหรูขนาดนี้เชียว อ้าว นั่งมาตั้งหลายวันแล้วเนี่ยยังไม่รู้อีกเหรอ เนี่ยมันรถผมนะคุณ อีกอย่างนึงอ่ะ อีกอย่างนึงอะไร ก็ ก็มีคุณกับหมอเชาๆอ่ะที่ได้นั่งกันสองคน นอกนั้นอ่ะผมก็ไม่เคยให้ใครมานั่งเป็นตุ๊กตาในรถผมเลยนะ นี่ฉันไม่ใช่ตุ๊กตาของใครเชาๆก็เหมือนกัน แหมก็แค่พูดเปรียบเทียบเฉยๆคิดมากไปได้ หรือถ้าอยากเป็นก็ไม่ติดนะ นี่นายอย่ามาคิดทุเรศทุเรศกับฉันนะ ทำไมล่ะหมอเป็นเพราะผมเนี่ยมีอาชีพเป็นแค่กาดใช่ไหมล่ะ หมอก็เลยคิดว่าผมไม่คู่ควร ไม่ใช่เพราะอาชีพของนายเพราะตัวนายต่างหากเล่าหยาบคายแล้วก็แล้วก็อะไรครับ นี่นี่อย่ามาลอยหน้าลอยตาเข้ามาใกล้ฉันเลยนะ ถอยออกไปไม่งั้นฉันจะบอกเชาๆให้ไล่นายออกไปจากห้อง อ่ะแน่จริงก็ไล่ออกเองสิทำไมต้องให้หมอเชาๆมาไล่ด้วยอะฮะ นี่ถ้านายยังไม่ขยับไปฉันจะตีด้วยไม้กวาดนี่แหละ อ่ะอ่ะยอมก็ได้แหมไม่ได้กลัวหรอกนะไม้กวาดเนี่ย นารายมองค้อนก็รู้ดีว่าหินไม่กลัวก็หมอนนั่นเล่นพกอาวุธมาที่ห้องนี้ทุกวันเชาๆก็ไม่เอ่ยถึงเรื่องนี้เลยน่าจะพูดกับนายหินจะบ้าง สงครามย่อยๆเพิ่งจะสงบลงไปก็มีข้าศึกบุกมาอีกแล้วก็คืออาทิตย์มาพร้อมกับเชาๆไม่รู้ว่าไปเจอกันที่ไหนแต่ขึ้นมาพร้อมกันพร้อมกับเครื่องดื่ม หินขมวดคิ้วมองอาทิตย์ส่วนอาทิตย์เองก็แปลกใจนี่หินตามมาเฝ้าเชาๆ ถึงในห้องของนารายณ์แล้วเหรอมันเกินไปหรือเปล่า อ้าวอาทิตย์นี่นาย ทำไมถึงได้มาพร้อมกับเชาๆได้อ่ะก็ไปเจอเจอกันข้างล่างนั่นแหละ วันนี้ฉันมีเครื่องดื่มมาดื่มเลยนะ เอาสิฉันก็นึกอยากดื่มอยู่พอดี อืม แล้วนี่มาได้ยังไง อาทิตย์ถามหินตรงๆหินเองก็ยิ่งกว่าตรงซะด้วยซ้ำ คุณก้าวทัพให้มาตามเฝ้าคุณเชาๆฮะ นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะ ไม่เอาน่าอย่ามีเรื่องกันเลยอาทิตย์ ก็ได้ก็ได้ ถึงหินจะเจ็บใจแต่เขาก็ไม่อยากให้เชาเชาโกรธรวมถึงที่เขามาดื่มที่นี่ ก็เพื่อทำความดีลบล้างความผิดที่ทำไม่ดีกับนารายณ์ต่อให้นารายณ์แอบชอบเชาเชาถึงคิดจะแย่งแต่หมอนี่ก็คือเพื่อนที่ดีของเขา มีแต่เรื่องเชาเชานี่แหละที่เขาไม่ชอบใจ แต่ที่สำคัญเขาไม่อยากให้เชาเชาต้องโกรธเขาอีก แค่นี้เขาก็ยังไม่รู้เลยว่าเขากับเชาเชาจะกลับเป็นแฟนกันเหมือนเดิมได้ไหม เอาล่ะถ้างั้นก็ดื่มมันเถอะ เชาเชาเอ่ยปากชวนทุกคนและหินเองก็ถึงกับเปรี้ยวปากเพราะนี่คือของชอบของเขา เขาดื่มพวดพวด อาทิตย์เหลือบมองดีให้มันเมาไปให้แย่เลยเขาเองก็กะว่าจะเมาเหมือนกันเพราะเขาอยากจะนอนค้างที่นี่ เขาอยากจะอยู่กับเชาเชา เชาเชาคงไม่พลาดไปที่คอนโดของเขาอีกแล้วแต่ดูเหมือนหินจะรู้ทัน ถึงหินจะดื่มเยอะ แต่ด้วยว่าเขาเป็นคนดื่มเก่งไม่มีทางที่จะเมาง่ายๆและที่สำคัญก็คืองานนี้เขาไม่ต้องเสียอะไรเลย เพราะนายอาทิตย์เล่นหอบมามีแต่ของแรงๆทั้งนั้นนี่กะจะมามอมเชาๆกับนารายอย่างนั้นเหรอ ช่างเถอะ เขาเหลือบมองนารายที่ดื่มไปเพียงเล็กน้อยก็หน้าแดงระเรื่อ ส่วนอาทิตย์เองก็เริ่มเมาแล้ว แต่เชาๆดูเหมือนจะรู้ตัวก็ดื่มไม่เยอะ เขาจึงอมยิ้ม เพราะถึงในที่นี้ เขาเองข้อแข็งที่สุดและไม่มีทางเมาอย่างแน่นอน เอาดื่มเด้ในเห็น ทำไมนายถึงไม่เมาเลยเนี่ย อ๋อเมาดิครับผมเนี่ยตาลายไปหมดแล้วเนี่ยมองไม่รู้เลย ว่าเนี่ยหน้าคุณหรือหน้ายักษ์ ไอ้หิน เมาแล้วปากดีนะเนี่ย ไม่เอาหน้าอาทิตย์นายเมามากแล้วอย่าหาเรื่องเลย เอาอย่างนี้ ถ้านายไม่ไหวก็นอนค้างที่นี่ จริงด้วยเช้าเช้า ประคองผมไปนอนหน่อยสิ ไม่ได้ครับหมอ จะนอนได้ไงครับตั้งหลายคนผมว่าเดี๋ยวผมอาสาไปส่งคุณอาทิตย์ที่คอนโดเอง นายรู้หรอว่าคอนโดของอาทิตย์อยู่ไหน หมอเช้าๆก็บอกผมมาดิครับเดี๋ยวผมจะพาไปถึงที่เลยไม่ต้องห่วงนะครับ คุณเชื่อใจผมได้ ขอบใจนายมากนะ ถ้างั้นก็ช่วยหน่อย แต่อาทิตย์ดูเหมือนจะรู้ตัว เขาเลยบอกว่ายังไม่อยากกลับตอนนี้ทำให้เชาๆบังคับอาทิตย์ไม่ได้ เห็นเองก็รู้ว่าเขาควรทำยังไงต่อเขาท้าดวลกับอาทิตย์ แข่งกันดื่ม ซึ่งอาทิตย์ก็ไม่ยอมเสียหน้าแน่ เพราะหลายครั้งหลายคราวที่หินข่มขู่เขาสบประมาทต่างๆนานา แต่พอเขาดื่มไปก็เริ่มไม่ไหว ถึงแม้จะขัดขืนบ้างเวลาหินประคองออกมานอกห้อง เพราะหินมันจะส่งเขาที่คอนโด ซึ่งเขาก็ไม่ยอมแต่ก็สู้แรง ของคนดีๆที่เมาน้อยอย่างหินไม่ได้ เขาถูกแบกมาที่รถ จากนั้น หินก็ขับรถมาส่งเขาที่คอนโด เปิดห้องหน่อยสิ คีย์การ์ดอยู่ในกระเป๋าอ่ะ ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวฉันหยิบเอง โหยเมาขนาดนี้เดี๋ยวหยิบให้ กระเป๋านี้ใช่ไหม หินล้วงมือไปในกระเป๋าแต่ มันกลับหาไม่เจอ เจออย่างอื่นซะมากกว่า โอ้โห อะไรของนายเนี่ยจับอะไรฉันเนี่ย เออเออก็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 ปืนของหมอนั่นแหละอือหือก็ก็ก็ดีนะครับ ใหญ่ดี ไอ้บ้า มันอยู่ข้างนี้อ่ะก็เมื่อกี้บอกว่าอยู่ข้างนู้นเดี๋ยวบอกว่าอยู่ข้างนี้ แม่จริงๆเลย คราวนี้ถ้าไม่เจอแล้วก็จะไปชักปืนสู้ซะเลยดิ ไอ้ย่าหยาบคาย อย่ามาว่าผมนะถ้าผมโมโหเนี่ยอะไรผมก็ทำได้ อยากเป็นเมียไอ้หินไหมล่ะ เคยแต่เป็นผัวเนี่ยอยากเป็นเมียไหม อย่ามาพูดอะไรอย่างนี้กับฉันนะอีบ้า อาทิตย์พูด แล้วก็ใช้มือ ชกไปที่หน้าของหินทำให้หินถึงกับหน้าสั่น โมโหจนเลือดขึ้นหน้าเพราะเปิดห้องได้เท่านั้น ก็หิ้วปีกของอาทิตย์ ไปโยนบนเตียง แต่อาทิตย์ก็ยังไม่ไหวสิ้นฤทธิ์ ยังชี้หน้าด่าเขาอีกหลายคำ ก่อนที่จะหลับไป มันน่าไหมเนี่ยฮะ ตัวไม่ใช่เล็กๆยังจะฤทธิ์เยอะอีก เดี๋ยวก็ได้มีผัวไม่รู้ตัวหรอก ไม่เคยเป็นเมียใครไม่ใช่เหรอ น่าจริงเลย ไม่ได้ไม่ได้หินเรารับปากหมอเช้าๆแล้วว่าจะมาส่งในนี่ให้ปลอดภัย ก็ต้องทำตามคำพูดเว้ย ไม่งั้น เสียคำพูดหมดแล้วหมอเชาๆจะเกลียดเราซะเปล่าๆหินออกมาจากห้องด้วยความหงุดหงิด เขาย้อนกลับมาที่คอนโด เห็นว่านารายกับเชาๆนั่งดื่มอ้าวพอมาเท่านั้นแหละสองคนนี่กับดื่มหนัก ส่วนเชาๆน่ะปุ๊บหลับไปแล้วเหลือแต่นารายที่นั่งเอนไปเอนมาแต่ยังคงดื่มอยู่อะไรกันเนี่ยไปแค่แป๊บเดียว นี่กินกันจนเมาเละขนาดนี้เลยเหรอ เมาที่ไหน หยาบคายที่สุด มันก็มีปลดปล่อยกันบ้างเด้ เป็นหมอเนี่ยมีแต่เรื่องเครียดทั้งวัน ต้องเอาใจคนไข้ ไม่เคยมีใครเอาใจหมอบ้างเลย อยากมีคนเอาใจล่ะครับคุณหมอนาราย ไปไกลๆเลย นายช่วยพาเช้าๆเข้าไปนอนในห้องหน่อยดิ ฉันจะพาไปฉันไม่ไหว สภาพมันก็น่าจะไม่ไหวอยู่แล้วแหละ เฮ้ยได้ครับ หินอุ้มเชาๆเข้าไปในห้องออกมาก็มานั่งดื่มต่อ ซึ่งนารายก็ยังไม่ฟุบไปง่ายๆ ที่แรกคิดว่าคออ่อน แต่ก็ไม่ถึงกับอ่อนเท่าไหร่ จากนั้นเขาก็เริ่มตึงๆเพราะเขาดื่มเยอะที่สุด ไอ้ที่ว่าเก่งๆเนี่ยจะไม่เมามันก็ไม่ใช่ที่ จากนั้นเขาเห็นหน้านารายเป็นหมอเชาๆ ที่เมาฟุบไปแล้วเขาจึงอุ้มหวังจะพาเข้าไปนอนในห้อง แต่เขาก็อุ้มไม่ไหวเพราะเขาเมามากจริงๆ สองคนล้มพับ และหลับไปด้วยกัน โดยร่างของนารายล้มทับร่างใหญ่ๆของหิน ในตอนเช้า นารายเองก็ส่งเสียงร้องที่ดังมากจนทำให้เชาๆสะดุ้งตื่น ออกมาก็พบว่า สองคนเนี่ยนอนอยู่ข้างนอก แต่ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น หินเองโดนทุบตั้งหลายทีโดนตบหน้า แถมยังโดนถีบจนล้มอีก ซึ่งเขาก็ยังงงๆอยู่ อะไรกันเนี่ยหมอมาทำอะไรผมเนี่ยเต็มไปหมดแล้ว ถ้าไม่คิดว่าเป็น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 อะไรเมื่อคืนเนี้ยแกทำอะไรฉัน ทำไมเราถึงได้นอนกอดกันฮะ เปล่าไม่ได้ทำอะไร ผมก็เมาหมอก็เมา ต่างคนต่างเมา จะอะไรกันนักหนาเนี่ย ไอ้ไอ้ไม่เอาหน้าอะไรมันก็ไม่น่าจะมีอะไรนะ ถ้าคนมีอะไรแกจะไม่รู้เรื่องเลยเหรอ เออ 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 จริงด้วย ไม่มีอะไรจริงๆด้วย ให้มันได้อย่างนี้สิ กว่าจะรู้ตัวไอ้หินก็น่วมไปหมดแล้วอ่ะ ฉันขอโทษ ขอโทษอ่ะ ให้มันดูเหมือนเต็มใจหน่อยได้ไหม มันก็พูดส่งๆไปเนี่ย ผมอ่ะ ก็ไม่ได้จะถือสาอะไรหรอกนะ แต่ขอความจริงใจหน่อยเถอะ หมอนารายณ์ นารายณ์ แกก็ผิดจริงๆนะรอบเนี้ย แกน่าจะขอโทษในหินเขาซะหน่อย ฉันก็ขอโทษไปแล้วไง แกก็ช่วยพูดดีๆกับในหินหน่อยสิ ก็ได้ ฉันขอโทษ ก็แค่นั้นแหละ ถ้างั้น วันนี้ผมกลับก่อนก็ได้นะครับ ผมคงไม่ได้ไปส่งหมอเชาๆที่โรงพยาบาล ไม่เป็นไร วันหยุดของฉัน นายไม่ต้องไปที่โรงพยาบาลหรอก จริงเหรอครับ ถ้างั้นดีเลย ดีอะไรของนายเนี่ย ไม่บอกหรอกครับ ผมขอตัวนะหมอเชาๆ ไป ไปนะ ไปนะ ไม่บอกฉันทำไม จะไปก็ไปสิ นารายณ์อดมองค้อนไม่ได้ ต่อไม่ให้มีอะไร แต่ในหินนั่นน่ะ ก็กอดเขาจนแน่น หน้าของหมอนั่นน่ะ อยู่ที่ซอกคอ เอาดิ มันทำให้รู้สึกขนลุกยังบอกไม่ถูก นายเป็นอะไรอ่ะ อยู่ๆก็หน้าแดงเลยนารายณ์ ฉันไม่ได้เป็นอะไรซะหน่อย นี่ นาย ฉันไม่อยากให้นายหินเข้ามาในห้องเราอีกแล้วอ่ะ แกกลัวอะไรเนี่ย นารายณ์ หินน่ะ ถึงเขาจะเป็นคนดูกระด้างกระเดื่องไปบ้าง แต่เขาก็คงไม่ทำอะไรพวกเราหรอก เขาปกป้องฉันด้วยซ้ำจากหมายเก้าทับ จริงเหรอ ก็จริงนะสิ อืม ถ้างั้นฉันจะพยายามมองหมอนี่ในแง่ดีแล้วกัน ขอบใจนะนารายณ์